J. Mossy.
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเศรษฐีดูไบอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะเราก็มาอยู่ในเกมค่ายJiLIนะครับทุกคนก็เป็นโรม่าเหมือนกันแต่เป็นโรม่า X นั่นเองนะครับทุกคนเพราะว่านะครับมีคนดูขอผมมานะครับว่า ช่องเศรษฐีอยากให้เล่นโรม่า X ทุน 5,000 ให้ดูหน่อยเดี๋ยวเสี่ยบูไนจะเล่นหนังหลังเศรษฐีดูไบเล่นให้ดูก่อน <laughs> โอ้โหเสี่ยบูไนก็มานะครับทุกคนโอเคจัดไปครับทุน 5,000 ก็จัดมาแล้วนะครับเติมมา 5,000 นะครับมาดูกันนะทุกคนก็ขอมาไม่เคยขัดจัดไปครับผมก็มา bet อะไรก่อนดีครับทุกคน โอเคแล้วก็เบาๆไปก่อนแล้วกันนะทุกคน30ไปจัดไปครับผม ดูเชิงไปก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ในเวลา 4 ทุ่ม 55 นาทีนะครับทุกคน มาดึกเลยวันนี้ <laughs> ผมเผลอหลับไปนะทุกคน มาเบ็ด150เผลอหลับไปช่วงหัวค่ำนะครับแล้วก็สะดุ้งตื่นมา หิวข้าวครับ <laughs> หาอะไรกินเสร็จก็ต้องมาจัดต่อเฮ้ยเจกัน เจกันอยู่ข้างบนโบนัสทำไมมาขัดอย่างนี้แล้วก็ หน้าสิงโตก็ไม่มาเนาะเสียดายจัดเลยครับทุกคนยังดีนะได้มา950ครับ เบ็ด150เข้าอยู่ทุกคนยังเข้าอยู่นะ350องุ่นต่อแล้วก็มีขวานต่อหรือเปล่า มีต่อครับทุกคนเอาแล้วไง เจกันไม่มา องุ่นได้หรือเปล่าเนี่ยไม่มีนะครับ ก็เกมนี้ถ้าเราเล่นได้เข้าโบนัสอะทุกคนผมเองคิดว่านะเคยเล่นอยู่นะครับคือโบนัสเนี่ย ก็จะ คือยังไงอะจะฟันสิงโตได้เยอะอะครับทุกคนดีกว่าโลมานะผมโลมา joker อะ ของค่ายนี้นะครับทุกคนเพราะว่า เวลาเราเลือกอะส่วนใหญ่จะขึ้นขวานให้นะครับทุกคน จะได้ดาบอะ เขาเรียกดาบหรือขวานผมก็ไม่แน่ใจอะเรียกทั้งสองอย่างเลยแล้วกัน <laughs> ก็นั่นแหละครับผมมีความรู้สึกเวลาผมเล่นเกมอะไรผมก็จะจำเขาไว้นะครับทุกคนแต่ละเกมว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเคยังเข้าหน้าลายอยู่เล็กๆน้อยๆนะยังไม่มีแบบว่า ตูมเดียวถอนอย่างนี้นะทุกคน ดูกันไปเรื่อยๆโอ้โหดอกนี้ 1,300เป็นไงตูมเดียวถอนยังไม่ถอนครับ จัดไปต่อครับทุกคน นี่นะเวลาเบ็ดเยอะๆเนี่ยเวลามันเข้าแบบนี้มันเห็นเงินนะครับทุกคน หลักพันแน่ๆโอ้โหโบนัส โบนัสเหมือนจะเข้าครับทุกคน แป๊บเดียวที่ได้มาคืนไปหมดแล้วครับ แต่ถ้าไม่เข้าหน้าลายนี่ก็คือจุกอยู่เหมือนกันนะเกมนี้ไหลจัดๆเลย เวลาไม่จ่ายก็ไม่จ่ายจริงๆนะครับเนี่ย ได้1,000เสียมา 2,000 อย่างนี้นะ <laughs> แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ถอนมาแบบนี้ โอ้โหไหลยาวเหมือนกันนะครับ นี่นะถ้าได้หน้าคนอัศวินนะทุกคน โคตรสุดอะเต็มหน้านะ ก็ผมเองไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะครับเกม JiLI โรมาเอ็กของค่าย JiLI นะครับทุกคนเพราะว่าก็เล่นแต่เกมพวก PP PG อยู่นะช่วงนี้ JiLI ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะครับทุกคน มีคนดูขอมาผมก็เลยกลับมาเล่นลองดูแล้วกันเนาะ ว่าจะปังหรือพังนะครับมีอยู่2อย่างแค่นั้นเอง <laughs> ก็เล่นยามดึกด้วยนะทุกคนสลับเบ็ด150กับเบ็ด30นะครับ สวย150พูดถึงยังเข้าอยู่นะทุกคน ไม่มีต่อ โอเคสวย มีอะไรต่อหรือเปล่า ได้องุ่นครับ มีแต่ดอกเบาๆอ่ะทุกคนตอนนี้ แป๊บเดียวแล้วหมดไป 1,500 แล้วครับ องุ่นมา เอ้ยได้ขวาน โอ้โห200โอ้โหองุ่นมาจริงอยู่ข้างบน ขวานมาตัดนะไว้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวยังไงจบ อุ้ยก็คิดว่าโล่เต็ม 400 ได้อยู่ครับ จัดมา อีกรอบเดียวฟรีเกม ไม่มา ก็เดี๋ยวจบนี้ผมจะไปเล่นทุนน้อยดูนะครับทุกคน แต่ก็จะเป็นอีกช่องนึงนะครับ ของช่อง Tomorrow จะไปหาเกมเล่นกัน ยังไม่รู้ว่าจะไปเล่นเกมอะไรเลยครับทุกคน แต่ผมเห็นคนขอมาเยอะแล้วนะครับขอเกมมากัน 2-3 ท่านแล้วนะ สำหรับที่ขอมาเดี๋ยวผมจะเล่นให้พรุ่งนี้นะครับ ช่องนี้ผมกำลังคิดทำคอนเทนต์อะไรดีทุกคนช่วยคิดหน่อยได้ไหม <laughs> จะเอาคอนเทนต์อะไรดีครับ แต่ว่าผมขออย่างเดียวแหละคอนเทนต์หุ้นเงินกับFC นี่ไม่ได้จริงๆนะครับทุกคน ผมไม่อยากจะมามีปัญหาทีหลังนะครับ พอบอกว่าไม่เสียไม่เป็นไรเสียไม่เป็นไรถ้าเสียเข้าจริงๆนี่ เรื่องเงินนี่ไม่ต้องห่วงเลยทุกคน ผมก็เลยไม่อยากมีปัญหานะครับ ก็ขอให้ เอาเว้นอย่างเดียวอะทุกคน นอกนั้นลองช่วยผมคิดหน่อยว่าจะเอาคอนเทนต์อะไรดีแต่ทุนหนักได้นะบอกได้เลยว่าทุนหนักได้นะช่องนี้ จัดให้เลย แต่ตอนนี้คือจะร่วงอย่างเดียวเลยเหรอ คือไม่เข้าเลยทุกคนเข้ามาดอกเล็กๆนะแล้วก็ ว่าวทีหลายดอกนะครับ เฮ้ยโลหรือเปล่า ไม่มา องุ่น ตัวก็ให้มาครับดอกนี้สวย600ดอกนี้ถ้าเป็นหน้าอัศวินนะไม่ต้องสืบเลยทุกคนผมถอนเลยบอกเลย ถอนทันทีนะครับ <laughs> ได้กำไรต้องเอาไว้นะนั่งเสียดายทีหลังนี่ผมไม่เอาแล้ว ดูแล้วไม่ขึ้นเลยนะครับทุกคน มันเข้าก็จริงนะแต่ว่าเวลาเข้าดอกหนักๆแล้วก็ได้แล้วก็เอาคืนไปหมดเลยอ่ะ ผมก็เล่นช่วง สี่ทุ่ม55 นะอย่างที่บอกไปนะครับเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าคนดูที่ขอมาเล่นช่วงไหนแล้วแตกดีไหมครับ ลองบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองอีกรอบหนึ่งนะ โหเหลือ 2,000 แล้วทุกคน น่าจะแย่นะครับแบบนี้ หลังจากที่ผมปังมา ช่วงหนึ่งเลยนะตั้งแต่ตรุษจีนมานี่โบนัสเข้าแจ็คพอตแตกนะครับแล้วก็มีแตกไปเกือบครึ่งแสนนะครับเกมไอหมูเป็ดไก่อ่ะ โหยังสุดอะทุกคน นี่ก็ยังเป็นเอากำไรมาต่อเอามาเล่นดูนะครับ มาดูวันนี้น่าจะร่วงแล้วแหละดวงน่าจะไปแล้วครับทุกคน <laughs> 150 ยาวๆแล้วตอนนี้ จริงๆ 150 ยังเข้าอยู่นะ แต่คือ อย่างที่บอกอะทุกคน พอเข้าก็คืนไปอย่างไวเลยอะ ขวานมา ไม่มาอีก นี่นะครับ ยังเข้าอยู่ต่อเนื่องนะครับ เบ็ดนี้ โอ้โห เสียดาย โอ้ย โบนัส มา2ไม่เท่าไหร่ แต่มา3แล้วหน้าลายไม่เข้าเนี่ยดิ โห โบนัสนี่ยังเจ็บเลยครับ โคตรจี๊ดเลยทุกคน โอ้โห เหลือ500 300แล้วครับทุกคน เอ้ย กลับมาอีก เท่าไหร่ 1,200 ขวานเต็มช่อง โอเค แต่ถ้าเต็มหน้านี่ก็โคตรจะสุดเลยนะทุกคน นี่แค่เต็มช่องเฉยๆนะครับ แล้วก็เจกันเต็มช่องอีก มีโล่หรือเปล่า ตรวจก็ให้โล่มาอีกครับ ขวานมาแล้วแหละ จังหวะนี้ ไม่มาอีก ถ้าขวานมาอีกก็สวย มา เกือบจะล่วงไปแล้วนะเมื่อกี้ เหลือ200 300แล้วนะครับ กลับมาเป็น1,000กว่าแล้วครับทุกคน ต่ออีกได้อีกหน่อยนะ เดี๋ยวผมวัดเบ็ดนี้แหละทุกคน หาจังหวะถ้าจะเพิ่มเราค่อยหาจังหวะเอาเนาะมีอะไรต่อหรือเปล่า ไม่มี ดูน่าจะขึ้นยากนะครับ เนี่ยมีแววล่วงนะครับ แบบนี้ แต่อย่าเพิ่งนับนะ อย่างเมื่อกี้เหลือ300ยังกลับมาเป็น 2,000 เลยตอนนี้ มา 400 ครับ โอ๊ย ทำไม มันกระตุกกระตุกนะ โลมาช่องแรก ตรวจก็ให้ โอเค ทุกคนเข้า free spin สักทีนะครับ ก็ไปดูกันนะ ทุกคน 4 combo นะ เกมนี้จะได้ไปที่ 3 free game นะครับทุกคน free game ก็เขาก็จะไวมากนะครับ โลมา ขาแมงมุมเลยทุกคน ถ้าเมื่อกี้หน้าลายจ่ายแบบหน้าลายนั้นนะ ผมว่าสุดนะครับ โอ้โห ดอกนี้ 950 มีต่อด้วย สวย ขึ้นมาอีกหน่อยครับทุกคน 1,900 รางวัลรวมนะครับ จัดไป ตอนนี้กลับตีทุนขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ทุกคนเป็น 3,900 แล้วไปต่อดีครับ ยังไงเอ่ย เอ้ย กวาน กวาน ไม่มา คิดว่ากวานช่อง3จะมาก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะผมช่วยผมคิดหน่อยว่าจะเอาคอนเทนต์อะไรดีนะครับทุกคน จะเอาแบบว่าทุนพันปั้นถึงแสนก็โอ้โหผมคิดดูแล้วมันก็ยากอยู่นะทุกคน แต่มันอันนั้นมันก็จะเล่น หลายรอบหน่อยนะถึงแสนนะครับทุกคนแต่ถ้าว่าพันปั้นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ ผมคิดว่าน่าจะได้นะครับ ไม่ขึ้นจริงๆครับทุกคน ดูแล้วนะ ขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็ คือไม่ได้กำไรไม่ได้ถอนอ่ะทุกคน เหลือ1,500ละ เงียบแล้วครับเริ่มเงียบแล้วครับดูดิ เนี่ยนะเวลาเขาดูดดูดิดูดโอ้โหโหดแล้วก็ได้หน้าลายแบบว่า ถูกๆครับทุกคน ขาดทุนด้วยนะโอเคดอกนี้ได้อยู่200ไม่มีต่อครับ เอาพันสุดท้าย700ครับ นี่นะได้หน้าลายถูกๆจริงๆนะผมมองออกเลยว่ามีแววนะครับทุกคนตั้งแต่โบนัสแล้วก็ฟรีเกมนะครับทุกคน ไม่มา270เรียบร้อยโอเคได้อยู่ โลมาหรือเปล่ามาครับเอาอย่าเพิ่งนับ ฟรีเกมต่อหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่มีครับทุกคนได้มาอีก250นี่จะยื้อผมไว้ทำไมนะเนี่ย <laughs> ขอดอกหนักๆเอาแบบฟื้นเลยนะ จัดการมาไหม มาครับโอ้โหแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรต่อนะแบบนี้ จริงด้วยครับทุกคน ไดโลครับผมนี่นะยื้อผมอีกแล้วเอา เดี๋ยวดูเขาว่าจะไหลไหม ไม่ไหลนะครับทุกคนได้มา400นะครับผม ดูแล้วน่าจะร่วงครับไม่น่าจะรอดนะทุกคน ก็ไม่เป็นไรเนาะยังไงก็กำไรที่ได้มานะครับ เหลือ120แล้วครับทุกคน โอเคเบ็ด30ไปครับ โอ้โหรอบนี้เป็นไปได้นะครับทุน 5,000 ไม่รอดนะครับก็ร่วงเลยนะทุกคนกลับไป0 บาทนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่ายังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนก็ ไม่เป็นไรนะครับยังไงผมได้แบบมาหลายเกมแล้วนะครับทุกคนก็มันมีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับของแบบนี้เป็นของเสี่ยงโชคนะครับทุกคนก็ รู้ limit นะคือเสียเท่านี้ก็คือพอไม่ต้องไปเติมเล่นอีกนะครับทุกคนอันนี้ก็ไม่แนะนำเลยนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเศรษฐีดูไบด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็ผลงานต่อไปนั่นเองนะครับผมยังไงฝากเรื่องคอนเทนต์ด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมบายครับ